สำหรับ อี พี นี้จะขอแนะนำในส่วนที่ชื่อว่า Text Style ค่ะ ในส่วนของโปรแกรม Microsoft Word นั้นเป็นเรื่องของการจัดการกับเอกสารงานพิมพ์ต่างๆทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นแบบฟอร์มการทำงานต่างๆ จดหมายเวียน หรือว่าแบบฟอร์มของเอกสารที่สำคัญหลายๆแบบ ซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะมีลักษณะของการตกแต่งหรือว่า format ในแบบเดิมๆซ้ำๆ ในส่วนของตัวเอกสาร เช่น ฟอนต์ เราก็มักจะใช้ฟอนต์เดิมๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานของเรา การจัดตำแหน่งของพารากราฟก็อาจจะเป็นลักษณะของซ้ายขวาตรงกัน หรืออาจจะมีการย่อหน้า แบบนี้เป็นต้นค่ะ สำหรับในส่วนของข้อมูลที่จะนำมาเป็นตัวอย่างในการสร้าง Text Style นี้ ต้องขอขอบคุณกองทุนการออมแห่งชาติค่ะ ต้องขอนำข้อมูลตัวอย่างนี้มาใช้สำหรับการแนะนำการสร้างสไตล์ในส่วนของตัวโปรแกรม Microsoft Word กันค่ะ ในที่นี้จะพบว่าในส่วนของตัวข้อมูลของเรานั้นแบ่งแยกย่อยเป็นหัวข้อ เป็นกลุ่มของข้อมูล เป็นพารากราฟ แล้วก็เป็นหัวเรื่องต่างๆ ในที่นี้ถ้าอยากจะดูว่าในแต่ละส่วนนั้นอยู่ตรงไหนบ้าง เราสามารถที่จะนำเมาส์คลิกไปที่ริบบอนของ Home ค่ะ ริบบอนของ Home แล้วให้มาดูในส่วนของตัวไอคอนที่เป็นตัวพายค่ะ ตัวพายในที่นี้เนี่ยก็คือปุ่มที่ชื่อว่า Show Hide ให้นำเมาส์คลิกเลยค่ะ เราก็จะเห็นว่าจะปรากฏสัญลักษณ์พายต่อหนึ่งการ Enter นั่นก็หมายความว่าถ้ามีการพิมพ์ครบประโยคในส่วนของการทำงาน เช่น หัวเรื่อง ชีวิตคิดบวกสู้โควิด เรียบร้อย หนึ่ง ประโยค กดปุ่ม Enter จากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตรงนี้ก็จะเป็นย่อหน้าถัดมาค่ะ เมื่อครบหนึ่งย่อหน้าก็จะพบว่ามีการ Enter มีสัญลักษณ์พายเกิดขึ้นให้กับเรา เมื่อเราตรวจสอบในส่วนของเอกสารของเราเรียบร้อยตามที่ต้องการแล้ว ให้ซ่อนในส่วนของตัวพายไปก่อนค่ะ คลิกซ้ำที่ปุ่ม Show Hide เลยค่ะ สัญลักษณ์พายของเราก็จะหายไป สิ่งที่จะมาแนะนำในส่วนของการจัดการกับเอกสารของเราก็คือว่า บางครั้งในส่วนของตัวเอกสารของเราในส่วนของหัวเรื่อง ต้องการให้มีความโดดเด่นขึ้นมา ในที่นี้เราก็จะลองมาดูในส่วนของสไตล์ต่างๆค่ะ ที่ปรากฏอยู่บริเวณด้านบนของเรา ก็คือส่วนที่ชื่อว่าสไตล์นั่นเองค่ะ ลองนำเมาส์คลิกเลือกที่หัวเรื่องของเราค่ะ แล้วลองคลิกที่ heading หนึ่ง ดูค่ะ heading สอง ก็จะแสดงในส่วนของตัวข้อมูลรูปแบบตามที่โปรแกรมได้มีการสั่งสร้างเอาไว้ให้กับเราอยู่แล้ว แต่ในที่นี้อาจจะไม่ตรงกับสไตล์ที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างในส่วนของสไตล์ของเราเองค่ะ เราจะลองมาสร้างกันเลยค่ะ ในส่วนของสไตล์นั้น ให้ดูที่บริเวณท้ายสุดเลยค่ะ จะมีคำสั่งที่ชื่อว่า change style ก็คือเราสามารถที่จะทำการเปลี่ยนรูปแบบของสไตล์ที่มีอยู่แล้ว จากที่โปรแกรมเขามีการกำหนดให้กับเรา แต่ในที่นี้เราอาจจะต้องการสร้างสไตล์ของเราขึ้นมาเองค่ะ ให้ดูที่เป็นลูกศรชี้ลงค่ะ นำเมาส์คลิกไปที่สไตล์ ลูกศรชี้ลง จากนั้นเราต้องการสร้างเอง ให้ดูที่คำสั่งแรกของเราเลยค่ะ ก็คือปุ่มที่ชื่อว่า คลิกที่ New Style เลยค่ะ เขาให้ทำการตั้งชื่อในส่วนของข้อมูลของเรา เราก็อาจจะตั้งชื่อเป็น Style หนึ่ง ก็ได้ค่ะ จากนั้น Style หนึ่ง นั้นให้มาดูส่วนที่เป็น formatting ให้ทำการเลือกฟอนต์ ในที่นี้งานของเราบางท่านอาจจะใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่าไทยสารบัญ ซึ่งเป็นลักษณะฟอนต์ของประจำเอกสารสำนักงานของเรา เราก็สามารถที่จะคลิกเลือกได้ค่ะ หรือบางท่านอาจจะต้องการอยากได้ฟอนต์อื่น อย่างเช่นสมมุติว่าในที่นี้อาจจะต้องการกำหนดว่าถ้าเป็นฟอนต์ภาษาไทยให้แสดงเป็นฟอนต์หนึ่ง ฟอนต์ภาษาอังกฤษให้แสดงอีกฟอนต์หนึ่ง ซึ่งเราจะต้องระบุในส่วนที่ชื่อว่า format ด้านล่างค่ะ ให้นำเมาส์คลิกที่ format ด้านล่างเลย แล้วก็เลือกคำสั่งฟอนต์ ฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยนั้น เราจะต้องกำหนดในส่วนที่ชื่อว่า Complex Script ค่ะ เลือกไปเลยค่ะ สมมุติว่าฟอนต์ที่เราใช้งานบ่อยๆของเราก็คือ เอ่อ Jasmine ยู พี ซี ค่ะ เราก็เลือกเป็น Jasmine เลย หัวเรื่องต้องการหนาค่ะ แล้วก็ขนาดที่ใหญ่ขึ้น สมมติว่าในที่นี้ต้องการขนาด สิบแปด สามารถดูตัวอย่างได้ค่ะ ที่บริเวณด้านล่างที่คำว่าตัวอย่าง จากนั้นถัดมาค่ะ Latin Text ถ้าข้อมูลของเราเป็นภาษาอังกฤษต้องการให้ใช้ฟอนต์อะไร ในที่นี้สมมติว่าขอใช้เป็น Tahoma ค่ะ ก็เลือกเป็น Tahoma ได้เลย ลองสังเกตดูว่าตัวอย่างกับ sample ของเรานั้นมีขนาดใกล้เคียงกันหรือยัง ถ้ายังเราก็สามารถที่จะเลือกให้เป็นตัวหนา ไซส์ สิบเอ็ด อาจจะไม่พอค่ะ เราอาจจะเลือกเป็นสัก สิบสอง point โอเค เราก็จะพบว่าใกล้เคียงกันแล้ว จากนั้นตัวหนังสือหัวเรื่องของเราต้องการให้แสดงเป็นสีอะไร สมมติในที่นี้ต้องการให้เป็นสีแดงแล้วกันค่ะ ก็คลิกเลือกไปเลยค่ะ ที่สีที่ต้องการ จากนั้นลองคลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะได้รูปแบบของเราที่ชื่อว่า Style หนึ่ง ปรากฏเป็นตัวอักษรสีแดงค่ะ หรือสมมติว่าเราลองมาป้อนข้อมูลค่ะ ให้มีภาษาอังกฤษเพิ่มเข้ามา สมมติเราป้อนคำว่าโควิด สิบเก้า ก็จะพบว่าถ้าเรานำเมาส์คลิกในส่วนของภาษาไทย เราก็จะเห็นฟอนต์ของเราปรากฏเป็น Jasmine ยู พี ซี ค่ะ แต่ถ้านำเมาส์คลิกที่ภาษาอังกฤษของเราก็จะพบว่าฟอนต์ที่เรากำหนดในสไตล์นั้นก็คือ Tahoma ขนาด สิบสอง point ค่ะ หรือหัวเรื่องถัดมาค่ะ เราลองนำเมาส์คลิกเลือก แล้วลองคลิกที่สไตล์หนึ่งเลยค่ะ ก็จะพบว่าได้สไตล์ตามที่เรามีการสร้างขึ้นมาค่ะ ตามนี้เลย หรือบางท่านบอกว่าอาจจะต้องการแก้ไขสไตล์ของเรานิดนึง อยากให้มีเส้นใต้ขีดมาด้วยค่ะ วิธีการแก้ไขของเราก็คือ ให้ดูตำแหน่งของสไตล์ด้านซ้าย ด้านขวาของเราค่ะ ชื่อชื่อสไตล์หนึ่ง ก็คลิกที่สามเหลี่ยมชี้ลง แล้วก็เลือกที่ Modify ค่ะ พอเลือกที่ Modify ปุ๊บ เราก็สามารถนำเมาส์คลิกเลือกได้เลยค่ะ ที่ขีดเส้นใต้ Underline แล้วลองคลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ ข้อมูลของเราที่เคยถูกเลือกไปแล้วก็จะมีการขีดเส้นใต้ให้ทันทีค่ะ ส่วนอันใหม่ เราก็สามารถที่จะนำเมาส์เลือกแล้วลองเลือกสไตล์ดูค่ะ ก็จะปรากฏมีขีดเส้นใต้ให้กับเราด้วย ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นพารากราฟค่ะ ก็คือย่อหน้าของเรา ในที่นี้สิ่งที่ต้องการก็คือย่อหน้าให้ถูกย่อเข้ามา และซ้ายขวาตรงกันค่ะ ขอฟอนต์ที่ชื่อว่า Cordia วิธีการเหมือนเดิมค่ะ ให้นำเมาส์คลิกที่ New Style ค่ะ เราอาจจะตั้งชื่อเป็น Style สอง หรือตั้งชื่อเป็น Paragraph หรือตั้งชื่อเป็นย่อหน้าก็ได้ค่ะ สมมติเราตั้งชื่อเป็นย่อหน้าค่ะ จากนั้นให้นำเมาส์คลิกที่ปุ่ม format ล่างซ้ายค่ะ เราเลือกฟอนต์กันก่อนเลย ฟอนต์ในที่นี้ของเราบอกว่าต้องการเป็น Cordia แล้วก็เลือก Cordia เลยค่ะ Cordia New ขอขนาดสักประมาณ สิบหก ค่ะ ตัวปกติ ภาษาอังกฤษก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ขอเป็น Cordia เหมือนกันค่ะ Cordia New Regular ปกติ แต่ว่าลองสังเกตดูที่ขนาดตัวอักษรนะคะ ฟอนต์เหมือนกัน ต่างที่ภาษาจะทำให้ขนาดไม่เท่ากัน เราก็อาจจะต้องปรับในส่วนของตัวข้อ เมื่อเรามีการกำหนดในส่วนของตัวฟอนต์ขนาดทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษได้ตามต้องการแล้ว ในส่วนของฟอนต์ของเราครบถ้วนก็คลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ จากนั้นเรามาดูต่อในส่วนของพารากราฟ เราก็จะพบว่าในส่วนของตัวข้อมูลของเรานั้นด้านซ้ายจะตรงกันเสมอ แต่ด้านขวานั้นจะไม่ตรงกัน ดังนั้นให้นำเมาส์คลิกเข้าไปที่ปุ่ม format เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไปที่รายการคำสั่ง Paragraph ค่ะ ที่ Paragraph นั้นให้ดูส่วนแรกเลยค่ะ ที่แท็บของ Indent และระยะห่างคือ Spacing ของเรา ดูส่วนที่ชื่อว่า Alignment ค่ะ เป็น Left ให้ทำการเปลี่ยนเป็น Thai Distribute ค่ะ นั่นก็คือต้องการให้ภาษาไทยนั้นด้านขวาตรงกัน ถ้าเป็น Justify นั้นจะเซตสำหรับข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ ในที่นี้ของเราข้อความเป็นภาษาไทยให้เลือกเป็น Thai Distribute เลยค่ะ จากนั้นสิ่งที่เราต้องการเพิ่มเติมก็คือ บรรทัดแรก ให้มีการย่อหน้าเข้าไป ในส่วนของแต่ละพารากราฟของเรา ให้ดูส่วนที่ชื่อว่า Special ค่ะ ตอนนี้เป็น None อยู่ ให้คลิกที่สามเหลี่ยมชี้ลงค่ะ ให้เลือกเป็น First Line First Line ก็คือบรรทัดแรก จากตัวอย่างพอเลือกไปที่ First Line ปุ๊บเนี่ย ก็จะมีการสั่งย่อบรรทัดที่หนึ่งเข้าไปเป็นระยะ หนึ่งจุดสองเจ็ด เซน หรือประมาณครึ่งนิ้วของเราค่ะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคเลยค่ะ ลองคลิกที่ปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ลองมาเลือกดูค่ะ ที่ย่อหน้าที่หนึ่งของเราค่ะ เรามีการสั่งตั้งชื่อสไตล์เอาไว้ว่าย่อหน้าค่ะ นำเมาส์คลิกเลย จะพบว่าข้อมูลของเรานั้นถูกเปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่ชื่อว่า Claudia New ค่ะ แล้วก็มีการย่อหน้าที่บรรทัดแรกและซ้ายขวาตรงกันค่ะ ลองดูย่อหน้าถัดมาค่ะ ลองเลือกเป็นย่อหน้าเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะพบว่าการสั่งสร้างลักษณะของสไตล์ของเรานั้น จะช่วยให้เรานั้นทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วก็รวดเร็ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราไม่อยากได้สไตล์แบบนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะใช้คำสั่งในการยกเลิกสไตล์ของเราได้ค่ะ อย่างเช่น ย่อหน้าที่หนึ่ง เราลองเลือกค่ะ แล้วด้านบนจะมีสไตล์ที่ชื่อว่า normal เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็น normal ปกติก็คือไม่มีการ format ใดๆค่ะ แต่ในที่นี้ลองเลือกเป็นย่อหน้าค่ะ ก็จะได้รูปแบบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องการที่จะลบสไตล์ที่สร้างขึ้นมาค่ะ อย่างเช่น เราไม่ต้องการสไตล์ที่ชื่อว่าย่อหน้า ก็นำเมาส์ไปเลือกสไตล์ที่เราสร้างค่ะ แล้วก็คลิกที่สามเหลี่ยมชี้ลง จะมีคำสั่งที่ชื่อว่า delete ย่อหน้าค่ะ เราก็สามารถที่จะนำเมาส์คลิก delete ได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้ว เขาจะมีการถามว่า คุณต้องการที่จะลบสไตล์ที่ชื่อว่าย่อหน้าของเราใช่ไหม ถ้าต้องการลบก็ตอบ yes เลยค่ะ ในที่นี้ขอตอบ no ค่ะ จากสไตล์ที่เราสร้างเอาไว้นี้จะยังไม่ติดตามไปกับการเปิด Document ใหม่ของตัวโปรแกรม Microsoft Word ของเรา ดังนั้นสไตล์ที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ย เราอาจจะต้องการนำไปใช้ในส่วนของตัวไฟล์อื่นๆ หรืองานอื่นๆ ดังนั้นเราก็ควรจะฝังสไตล์ที่เราสร้างเอาไว้ให้ติดตามไปยังเอกสารใหม่ของเราด้วยค่ะ ในที่นี้วิธีการฝังสไตล์ที่เราสร้างขึ้นมาติดตามไปกับเอกสารที่เกิดขึ้นใหม่ ให้นำเมาส์คลิกไปที่ปุ่มด้านล่างค่ะ ปุ่มที่สามที่ชื่อว่า Manage Style ค่ะ นำเมาส์คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้ดูในส่วนของสไตล์ที่เราต้องการ ในที่นี้ถูกเลือกเอาไว้ที่ย่อหน้า เราก็อาจจะกำหนดลงไปว่าในที่นี้เนี่ยสไตล์ที่เราทำการเลือกเอาไว้ จะใช้ได้เฉพาะเอกสารนี้เท่านั้น นั่นก็คือถูกเลือกเอาไว้ที่ only in this document ดังนั้นเราต้องการให้เอกสารนี้ไปใช้อย่างเอกสารที่เกิดขึ้นใหม่ เป็นลักษณะของ Template เพราะฉะนั้นให้คลิกเลือกที่ New Documents Based on this Template ค่ะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเคค่ะ เราลอง New เอกสารขึ้นมาใหม่ดูค่ะ ก็จะพบว่า Style หนึ่ง ที่เรามีการสร้างเอาไว้กับย่อหน้าก็จะติดตามมาด้วยค่ะ ลองกำหนดในส่วนของข้อมูลของเราดูค่ะ อย่างเช่นเรานำเมาส์คลิก ตรงไหนก็ได้ค่ะ ที่เป็นหัวเรื่อง แล้วลองคลิกที่ Style ค่ะ หรือลองเลือกที่ย่อหน้า เราก็จะพบว่าในส่วนของตัวข้อมูลของเรานั้นก็จะถูกตามมาในส่วนของงานอื่นๆของเราด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างในส่วนของการสร้าง Text Style เพื่อช่วยให้ทุกท่านสามารถที่จะตกแต่งเอกสารของเราได้ง่ายขึ้นและรวดเร็วค่ะ สมมุติว่าในส่วนของไฟล์เก่า ที่เรามีการกำหนดในส่วนของการ format ต่างๆไว้แล้ว ไม่มี format แบบที่เรามีการสร้างเอาไว้ในส่วนของ Text Style เราต้องการอยากจะได้สไตล์ที่เราเคยสร้างเอาไว้มาใช้ในไฟล์นี้ วิธีการเราสามารถที่จะทำการ Import ในส่วนของตัวสไตล์ที่เราสร้างจากไฟล์อื่นๆ ให้มาใช้กับไฟล์ที่เราต้องการได้ค่ะ วิธีการก็คือให้นำเมาส์คลิกที่ปุ่ม Manage Style เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นให้ดูบริเวณมุมล่างซ้ายค่ะ ที่ชื่อว่า Import Export ค่ะ ให้นำเมาส์คลิกเข้าไปเลย เราก็มาดูในส่วนของตัวสไตล์ที่เราสั่งฝังไว้ในส่วนของ Template นั่นก็คือส่วนที่ชื่อว่า in normal dot dotm ให้เลื่อนสไตล์ลงมาค่ะ มาดูสไตล์ที่เรามีการสร้างเอาไว้ก็คือ ส่วนที่ชื่อว่าย่อหน้ากับหัวเรื่องหนึ่งค่ะ ในที่นี้เรามีการสร้างตัวไหนที่อยากจะได้ อย่างเช่น ย่อหน้า เราก็เลือกย่อหน้าเลยค่ะ แล้วก็ดูสังเกตที่สัญลักษณ์ของการ Copy ถ้าเราคลิกสไตล์ด้านซ้าย Copy ก็จะชี้ลูกศรไปทางด้านขวา แต่ถ้าเราคลิกที่ด้านขวา Copy ก็จะมีลูกศรชี้มาทางด้านซ้ายค่ะ ในที่นี้เราต้องการจากตัวที่เป็น Template ก็ให้เลือกย่อหน้าที่อยู่ทางด้านขวาค่ะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Copy ก็จะส่งในส่วนของย่อหน้ามาอยู่ที่ฝั่งซ้ายให้กับเรา ในไฟล์ของเรานั่นเองค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เราสร้างเอาไว้ก็คือ Style หนึ่ง ก็ให้นำเมาส์คลิกค่ะ แล้วก็สั่ง Copy เลย ก็จะได้ในส่วนของย่อหน้าและ Style หนึ่ง กลับมาอยู่ในไฟล์ที่เราต้องการใช้ จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Close เลยค่ะ พอคลิกที่ปุ่ม Close ปุ๊บ ด้านบนก็จะปรากฏในส่วนของ Style ของเรา ที่เรามีการสั่ง Import เข้ามาค่ะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ใช้ในการทำงานได้ตามปกติเลยค่ะ สำหรับในส่วนของการสร้าง Text Style ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ